ครับ คลิปนี้พาท่านมาพบกับขนุนอีกพันธุ์หนึ่งนะครับ ก็ชื่อว่าพันธุ์ทวายปีเดียวครับ หรืออีกชื่อหนึ่งก็คือทองทวีโชคนะเป็นขนุนที่ พบเห็นโดยทั่วไปตามบ้านนะเพราะเป็นขนุนที่ซื้อง่ายขายคล่องฮะคือต้นพันธุ์นี่จะมีร้านเอามาขายตลอด เพราะว่าลักษณะมันก็คือออกลูกเร็วฮะประมาณ 8 เดือนถึงปีครึ่งนี่ก็ออกลูกแล้ว แล้วออกลูกตลอดอะออกลูกทั้งปีฮะพันธุ์นี้นะครับ ก็ผมก็เอามาปลูกเหมือนกันนะสำหรับต้นนี้นี่ ไม่ได้เอากิ่งพันธุ์มาปลูกโดยตรงฮะเป็นการติดตากับต้นพันธุ์เดิมนะครับ ต้นที่มันงอกเองตามธรรมชาติ ผมก็เอามาติดตา แล้วก็ปีเดียวมันก็ออกลูกแล้วนะครับ ออกลูกดกนะฮะออกกันทุกกิ่งเลยมั้ง นะครับ กิ่งใหญ่กิ่งเล็กออกหมดเลยนะครับ ก็ เป็นขนุนที่น่าปลูกกัน ประวัติที่มาเขาบอกว่าน่าจะมาจากเป็นขนุนจากแดนใต้นะฮะทุกวันนี้ขนุน บ้านเราเนี่ยได้ของดีจากแดนใต้หรือแถวมาเลมาเยอะนะฮะไม่ว่าจะเป็น ขนุนทองประเสริฐเนี่ยก็มาจากแดนใต้นะขนุนมาเลฮะมาเลใบใหญ่นะฮะที่ฮิตๆกันอยู่ แล้วลูกหลานของมาเลก็เยอะนะครับ ก็เนี่ยพวกนี้จะออกลูกดีฮะขนุนจากมาเลต้นเล็กออกลูกดีนะครับ แต่ว่า รสชาติความหวานยังไม่เท่าไหร่นะครับ ก็เขาเน้นในเรื่องของการเอาไปไอประกอบพวกไอศครีมพวกอะไรนี่เขาก็เลยเน้นกลิ่นเน้นสีฮะ เน้นลูกดกดูแลง่ายฮะ แต่ ข้อเสียอย่างหนึ่งของทวายปีเดียวเนี่ย เท่าที่เห็นก็คือเวลามันสุกขึ้นมาเนี่ยมันสุกไม่ชัดเจนฮะมันจะแบบเปลือกนอกมันจะดำๆเหี่ยวๆเราต้องเสี่ยงผ่าไปดูนะแต่เนื้อในยังดีอยู่นะฮะแต่นั้นก็ไม่ค่อยดี มันถึงเอาไปเป็นขนุนแกะขายไม่ได้นะครับปลูกกินกันเองได้ แต่แกะขายนี่ผมว่าลำบากเพราะว่าเปลือกมันไม่สวย นะครับ ต้นนี้ก็ขนาดโคนขาผู้ใหญ่ ก็ยังให้ลูกมาตลอดนะครับ ฤดูไหนมันก็ออกทั้งนั้นแหละฮะ ยิ่งถ้าต้นใหญ่ต้นสมบูรณ์นี่รู้สึกจะออกทั้งปีเลย นะครับมีปัญหานิดนึงก็คือเนื่องจากออกลูกบ่อยต้นจะโตช้านะครับแล้วก็ ออกลูกกับกิ่งเล็กก็เยอะทำให้กิ่งฉีกนะกิ่งฉีก นะครับ นี่สองลูกนี่นะครับกิ่งเล็กนิดเดียว ครับ อันนั้นก็โอ้ไม่รู้มองเห็นหรือเปล่านะฮะแต่ว่าเก็บไม่ถึงแล้วครับนั่น ปล่อยให้เหี่ยวตายไป นะครับ โอเคครับ